วิ่งไม่ครบไม่จบตามโปรแกรมเนี่ยนอยกันไหมครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับ โปรแกรมวันศุกร์วันที่ใครหลาย ๆ คนวิ่ง easy ยะเองก็วิ่ง easy เหมือนกันครับโดยโปรแกรมวันนี้นะครับเราจะวิ่ง easy กันทั้งหมด 12 กิโล ตาม step เลยครับ จากการที่เราหวดคอร์ดหนักมานะครับ เมื่อวานเราวิ่งคอร์ดพันนะครับ พัก 1 นาทีทั้งหมด 10 ชุดเนี่ยบอกเลยว่าล้ามากๆ เช้าวันนี้เราก็สลับมาเป็นโปรแกรม easy นะครับ เบาๆ สบายๆ ให้ขาให้ร่างกายเนี่ยได้พักกันบ้าง กับบรรยากาศเช้านี้นะครับ ฝนตก คือเดือนธันวาเดือนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีครบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหนาวนะครับ เป็นร้อนนะครับ แล้ววันนี้ก็ฝนตกด้วยนะ ยังไงเนี่ยดูแลสุขภาพกันด้วยนะ กับสนามประจำสุดคุ้นเคยที่นี่คือไบเลนหัวหินนะครับ อยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลสัตว์เกษตรเลย ขับรถมาเนี่ยก็มาจอดที่โรงพยาบาลสัตว์เกษตรตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็วิ่งนะ เป็นทางตรงยาวๆ 5 กิโลนะครับ ไปถึงเขาเต่าแล้วก็วิ่งกลับเนี่ยแค่นี้ก็ได้ 10 กิโลแล้วครับ แล้วก็โอเออยู่เนี่ยไม่ยอมไปวิ่งสักที ไปครับผมลุย เย้ก็จบไปแล้วนะสำหรับโปรแกรม Easy 12 กิโลในวันนี้ สุดยอดครับ วันนี้ตลอดเส้นทาง 12 กิโลที่วิ่งเนี่ยฝนชุ่มฉ่ำมาก ๆ กับคำถามที่ถามไว้ตอนต้นคลิปนะครับ ว่าถ้าเกิดซ้อมไม่ครบไม่จบตามโปรแกรมเนี่ยรู้สึกนอยหรือเปล่า ส่วนตัวยะเองเนี่ยเมื่อก่อนยอมรับเลยนะครับว่าจะมีการนอยบ้างนะครับแล้วก็ถามตัวเองอยู่นั่นแหละว่าทำไมนะเราถึงวิ่งไม่ครบ แต่พักหลังมาเนี่ยรู้สึกเฉยๆนะครับไม่เป็นไรเราก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ เราเองก็ไม่ได้ซ้อมดีไม่ได้วิ่งดีทุกวัน แค่วันเนี้ยเราไม่สำเร็จก็ช่างมันครับ ผ่านไปไปทำด้านอื่นของชีวิต ให้มันดีให้มันสำเร็จแบบนั้นน่ะโอเคกว่าครับซ้อมเสร็จแล้วอย่าลืมยืดเหยียด cool down กันด้วยนะครับ ส่วนโปรแกรม long run พรุ่งนี้จะเป็นโปรแกรมอะไรเนี่ยฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ วันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย